การเข้าถึง สนามพลัง quantum เป็นแนวคิดที่ผสมผสานระหว่างหลักการทางวิทยาศาสตร์กับการปฏิบัติทางจิตวิญญาณ ยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ยืนยันการดำรงอยู่ของ สนามพลัง quantum ในลักษณะที่สามารถเข้าถึงได้โดยตรงผ่านสมาธิ อย่างไรก็ตามการฝึกสมาธิสามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางจิตใจและร่างกาย ซึ่งอาจตีความได้ว่าเป็นการเชื่อมต่อกับพลังงานบางอย่าง หากเราตีความ สนามพลัง quantum เป็นสภาวะของจิตใจที่สงบมีสติและเปิดรับพลังงานภายในการฝึกสมาธิจะเป็นเครื่องมือสำคัญ วิธีการดังนี้ การเตรียมตัว หาสถานที่เงียบสงบนั่งหรือยืนในท่าที่สบายปิดตาเบาๆหายใจเข้าออกลึกๆเพื่อผ่อนคลายร่างกายและจิตใจ การสร้างความสงบ เน้นการรับรู้ลมหายใจเข้าออกสังเกตความรู้สึกต่างๆในร่างกายโดยไม่ตัดสินไม่ยึดติดปล่อยให้ความคิดผ่านไปเหมือนเมฆลอยผ่านท้องฟ้า การขยายจิตสำนึก เมื่อจิตใจสงบลงลองขยายจิตสำนึกออกไปรู้สึกถึงพลังงานที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกาย รู้สึกถึงความเชื่อมโยงกับสิ่งรอบข้าง กับธรรมชาติกับจักรวาล นี่เป็นการตีความไม่ใช่การพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ การเปิดรับ ปล่อยวางความคิดความกังวลและความคาดหวังเปิดใจรับรู้เปิดรับพลังงานอย่างไม่ยึดติด การเปิดรับในที่นี้เป็นการยอมรับความรู้สึกต่างๆไม่ใช่การเปิดรับพลังงานในเชิงวิทยาศาสตร์ การฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ การเข้าถึงสภาวะนี้ต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ ความอดทนและความเข้าใจผลลัพธ์อาจไม่ปรากฏชัดเจนในทันที หมายเหตุ แนวคิดเรื่อง สนามพลัง quantum ยังอยู่ในขอบเขตขององค์การค้นคว้าและตีความ การฝึกสมาธิแม้จะไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าจะนำไปสู่การเข้าถึงสนามพลัง quantum ตามความหมายทางวิทยาศาสตร์ แต่ก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพจิตและร่างกายอย่างแน่นอน ช่วยลดความเครียดเพิ่มความสงบและพัฒนาสติสัมปชัญญะ